สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Wellbeing Wisdom Talk นะครับ Wellbeing Wisdom Talk เนี่ยก็เป็นรายการที่เราพยายามที่จะเข้าไป คุยนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกับผู้บริหารองค์กรต่างๆ ในการที่จะเข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพ แล้วก็การยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยก็เราได้รับเกียรตินะครับจากทาง คุณพยัพแจ้งสวัสดิ์นะครับผมท่านเป็นผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริหารทุนมนุษย์นะครับของบริษัทไทยซัมมิทฮาร์เนสวันนี้เราก็จะมีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนโยบายที่เป็นมิตรกับครอบครัวในองค์กรนะครับต้องบอกก่อนว่าทางสสเราเนี่ยก็ทำงานเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพนะครับในองค์กรหรือเราอาจจะรู้จักกันในนามของ Happy Workplace นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีบริษัทที่เป็นภาคีเครือข่ายนะครับกับทางสสสนะครับผมก็คือบริษัทไทยซัมมิทฮาร์เนสนะครับที่จะมาคุยกันในเรื่องสำคัญเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับนโยบายที่เป็นมิตรกับครอบครัวนะครับต้องบอกก่อนว่าครอบครัวเนี่ยเป็นเสาหลักหนึ่งที่สำคัญของคนวัยทำงานนะครับผมการที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ยนี้ทำงานได้เนี่ยเสาหนึ่งที่เราละทิ้งไม่ได้เลย ต้องดูแลเป็นอย่างดี คือเรื่องเกี่ยวกับการดูแลเรื่องของครอบครัวนะครับ วันนี้เนี่ยก็เชิญคุณพยัพมาพูดคุยนะครับผมสวัสดีครับคุณพยัพครับ
สวัสดีครับท่านผอ.
สวัสดีครับก็
พงศักดิ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผมก็อยากจะถามคุณพยัพนิดหนึ่งนะครับผมว่าอาจจะให้เล่าที่มาที่ไปเนาะของการที่เข้ามาร่วมทำงานเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพ แล้วก็มาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนี้ได้อย่างไรครับ
ครับก็ต้องขอบคุณท่านผอ.พงศักดิ์นะครับก็โดยการบริหารงานบุคคลของ กลุ่มบริษัทไทยสมิธฮาร์เนสนะครับซึ่งเป็น กลุ่มในหนึ่งในเครือของบริษัทไทยสมิธนะครับก็เราให้นโยบายที่สำคัญในการบริหารทรัพยากรมนุษย์นะครับซึ่งเราก็จะมีสโลแกนอยู่ว่า before we build part we build people ก่อนที่เราจะสร้างงานเราต้องสร้างคนก่อน
สร้างคนก่อนครับ
นะครับ ใช่ครับแล้วก็บริหารจัดการเรื่องสวัสดิการนะครับให้สนองต่อความ บริบทของแต่ละองค์กรนะครับซึ่งไทยสมิธฮาร์เนสเองเนี่ยนะครับได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของภาคีเครือข่ายของสสส.ในการสร้างองค์กรสุขภาวะ
ครับ
นะครับซึ่งเราก็พยายามบริหารจัดการเรื่องสวัสดิการให้พนักงานทำงานให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี นะครับฉะนั้นการที่จะทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เนี่ยเราก็มองอยู่4ด้านในคอนเซ็ปต์ของสสส.เลยคือสุขภาพทางด้านร่างกายจิตใจสังคมแล้วก็ปัญญา ซึ่งเราก็เป็นแนวทางในการที่จะใช้บริหารองค์กรเพื่อให้พนักงานมีสามารถใช้จากศักยภาพของตัวเองในการทำงานให้กับองค์กรได้อย่างเต็มศักยภาพเช่นกันครับ
ครับ
เราก็สร้างให้องค์กรเราเป็นองค์กรแห่งความสุขซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเราดูแลพนักงานดีเนี่ยผมคิดว่าการที่จะแสดงศักยภาพของพนักงานออกมาอย่างเต็มที่เนี่ยมันก็จะเป็นการตอบโจทย์ธุรกิจขององค์กรได้เช่นกันนะครับ
ครับผมก็มองไปเรื่องของการที่จะให้ความสำคัญของพนักงานก่อนนะครับผมเพื่อที่จะส่งผลต่อเรียกว่าพันธกิจหลักๆขององค์กรนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อยากจะให้เล่าที่มาที่ไปว่าจริงๆเนี่ยเข้ามาทำในเรื่องเกี่ยวกับประเด็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวได้ยังไงครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับคือการบริหารสวัสดิการเราเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนจะเป็น pattern ของทุกองค์กร นะครับถ้ามิติการบริหารธุรกิจเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของแน่นอนครับทุกองค์กรเนี่ยก็เน้นเรื่องของผลกำไรนะครับที่เหมาะสม
อืม
นะครับแต่ว่าการที่จะให้ธุรกิจเติบโตได้มีความยั่งยืนได้เนี่ยเราต้องไม่มองข้ามเรื่องของคน
อืม
นะครับฉะนั้นเมื่อองค์กรมีความจำเป็นต้องใช้คนฉะนั้นจะทำอย่างไร ให้เขาแสดงศักยภาพออกมาได้สูงสุดนะฉะนั้นการจัดการเรื่องแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นที่จะต้องมี
อืม
เครื่องมือในการใช้บริหารจัดการนะครับ ก็ สิ่งที่เราค้นพบก็คือว่าการที่เรามีสวัสดิการอย่างเดียวมีค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เรื่องของคุณภาพชีวิตมันไม่ตอบโจทย์เรื่องของการดึงศักยภาพออกมา
อืม ครับ
ฉะนั้นเครื่องมือที่สำคัญก็คือว่าทำอย่างไร ให้พนักงานได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วสามารถ balance ชีวิตการทำงานกับชีวิตส่วนตัวได้อย่างสมดุลนะครับอันนี้จึงเป็นที่มาที่ไปในการที่จะทำให้
อืม
พนักงานมีสุขภาพที่ดีในองค์กรนะครับแล้วก็ประกอบกับสิ่งที่เรามองเห็นก็คือว่า เราไม่ได้มองตัวพนักงานอย่างเดียวนะครับ
อืม
สิ่งที่สะท้อนให้เห็นก็คือว่าเมื่อพนักงาน มีปัญหา ด้านครอบครัว
อืม
ก็ส่งผลกระทบทางอ้อมกับการเดินธุรกิจเช่นกัน
อืม
นะครับเพราะว่าการที่จะดึงศักยภาพประสิทธิภาพออกมาได้เนี่ยนะครับประสิทธิภาพมันเท่ากับศักยภาพลบด้วยสิ่งรบกวน นะครับฉะนั้นถ้าพนักงานยังมีสิ่งรบกวนความกังวลใจอยู่เนี่ยนะครับเราก็ไม่สามารถที่จะดึงศักยภาพให้กับ องค์กรได้ในการทำงานในแต่ละมิติของภาพรวมขององค์กรในลักษณะนี้
ครับผมก็คือ ประสิทธิภาพเท่ากับศักยภาพลบด้วยสิ่งรบกวน
สิ่งรบกวนสิ่งนี้คนที่คนมองข้ามว่าไอ้สิ่งรบกวนเหล่านี้คนจะมองไม่เห็นนะครับแต่ถ้าองค์กรสามารถมองเห็นสิ่งนี้แล้วไปจัดการเรื่องสิ่งนี้นะครับได้เนี่ยโดยเฉพาะคุณภาพชีวิตเนี่ยทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัวเนี่ยมันก็สามารถเติมเต็มให้การทำงานมีประสิทธิภาพได้
อืม ครับ อืม อาโอเคทีนี้ถามนิดหนึ่งไอ้สิ่งรบกวนเนี่ยที่ทางไทยซัมมิทฮาร์เนสเห็นเนี่ยตอนนี้มีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจครับ
โอ้โหคือถ้าพูดถึงปัจจุบันเนี่ยปัจจัยภายนอกเนี่ยเป็นเสียงรบกวนเยอะมากนะครับโดยเฉพาะ
เยอะมากใช่ไหม
เราต้องบอกก่อนว่าพนักงานเวลามาทำงานกับเราเขาจะก็ต้องเคลื่อนย้ายจากต่างจังหวัดมานะครับนั้นสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการกับชีวิตคือหนึ่ง
อา
หาเงินเพื่อเลี้ยงตัวเอง
ครับ
นะครับแต่เข้ามาเป็นแพ็กเกจ ไม่เลี้ยงตัวเองอย่างเดียวนะเข้ามาเลี้ยงตัวเองและครอบครัวด้วย
ครอบครัวอา
นะฉะนั้นเนี่ยมิติแบบนี้เราอาจจะมองข้ามกันไปฉะนั้นเราจัดสวัสดิการเนี่ยทำอย่างไรก็ได้ให้สะท้อนไปถึงครอบครัวเขาด้วย
ครับ
นะครับภายใต้งบประมาณที่เราสามารถจ่ายได้
ครับ
นะครับฉะนั้นองค์กรทุกองค์กรเนี่ยมีงบประมาณเรื่องสวัสดิการอยู่แล้ว
อืม
แต่มิติในการดีไซน์สวัสดิการเนี่ยจะทำอะไรให้มีผลกับความเป็นอยู่ของครอบครัวได้เนี่ยอันนี้เป็นมิติที่สำคัญเหมือนกัน
อืมครับอันนี้เราพูดเรื่องถึงเรื่องครอบครัวแล้วเราอยากจะรู้ว่าในเรื่องของประเด็นของนโยบายที่เป็นมิตรกับครอบครัวเนี่ยมันมีประเด็นหลักๆอะไรบ้างอะที่องค์กรควรจะมองครับ
ประเด็นที่หนึ่งก็คือในเรื่องของ ชีวิตการทำงานในองค์กร นะครับแล้วก็ทำอย่างไรให้เขา อยู่กับองค์กรแล้วได้อย่างมีความสุข
อืม
นะครับแล้วก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้
ครับผม
นะครับอย่างที่องค์กรเราเห็นอย่างผมเนี่ยเป็นองค์กรพนักงาน 2,000 กว่าคน
ครับ
นะครับมี สุภาพสตรีเนี่ยที่เป็นพนักงานหญิงอยู่ที่ 80% ก็ 1,700 กว่าคน
อืมครับ
ซึ่งมิติการบริหารด้านบุคลากรเนี่ยมันก็จะแตกต่างองค์กรที่เป็นผู้ชาย ล้วนหรือผู้ชายครึ่งหญิงครึ่งนะครับฉะนั้น
เยอะ ครับ
เมื่อมีผู้หญิงเยอะเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้ บริหารสวัสดิการให้ตอบโจทย์คุณภาพชีวิตเขาจริงๆนะครับสิ่งที่เราทำก็คืออาจจะเห็นชัดเจนได้เลยคือเรื่องของการทำห้องนมแม่
อืม ห้องนมแม่
ใช่
โอเค
นะครับซึ่งสิ่งนี้นะครับมันเป็น เราก็ไม่คาดคิดนะครับว่าเวลาเราหาบริหารสวัสดิการแล้วเราจะไปเจอจุดบางจุดที่มันไปตอบโจทย์คุณภาพชีวิตของพนักงานนะครับ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเราจะทำยังไงถึงจะดีไซน์กิจกรรมหรือดีไซน์สวัสดิการ นะครับให้ตอบโจทย์การดำรงชีวิตของพนักงานนะครับ
อืม อาจจะลองเล่าสักนิดได้ไหมว่าทำไมห้องนมแม่ถึงกลายเป็นประเด็นที่เราให้น้ำหนักเราให้ความสำคัญกับมันนะ
อ๋อ คืออย่างนี้ฮะ ถ้าเราเชื่อว่า ถ้าพนักงานไม่มีความกังวลโดยเฉพาะการเลี้ยงลูก
อืมเพราะลูกนี่สำคัญเนาะ
นะครับ เพราะว่าเป็นหัวใจนะเป็นหัวใจของพนักงานที่เขาจะต้อง
อาครับ
ดูแลและโอบอุ้มให้เขาเติบโตอย่างมีคุณภาพนะครับ แล้วพนักงานเราเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับ คลอดลูกเสร็จปุ๊บก็จะส่งให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายต่างจังหวัดได้เลี้ยง
ให้คุณพ่อคุณแม่ดูแล ครับ
นั่นทำให้เขาแบบว่าคลอดเสร็จปุ๊บเขาต้องเหินหาลูกด้วย นะครับ
อืม
แทนที่คลอดเสร็จปุ๊บจะเลี้ยงลูกด้วยนมของตัวเอง
อืม ครับ
นะครับไม่ต้องไปซื้อนมผงที่ต้องใช้เงินจำนวนมากในการที่จะซื้อนมมาให้ลูกทั้งที่ตัวเองก็มีนมอยู่แล้วแล้วก็เป็นนมที่มีคุณค่าทางธรรมชาติด้วย
อืม
นะครับเราก็มองว่าถ้าสิ่งนี้เราปรับอีกนิดหน่อยได้ไหมว่าปรับสวัสดิการอย่างไรให้พนักงานสามารถที่จะ เก็บน้ำนมของตัวเองเนี่ยส่งไปให้ลูกที่บ้านได้
อืม
อย่างน้อยนะครับสายใยแห่งครอบครัวมันเกิด
ครับ
นะครับระหว่างการบีบน้ำนมเอาภาพลูกสาวลูกชายมาตั้ง
อืม
นะครับด้านหน้าแล้วก็ใช้เครื่องหรือใช้มือบีบก็ได้นะครับแล้วก็ส่งน้ำนมกลับบ้านโดยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับบริษัทก็ support ให้เต็มที่
อืม
ผมคิดว่าการสร้างสายใยและแห่งครอบครัวเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญที่จะทำให้พนักงานมีความสุขในการอยู่ในการใช้ชีวิตแล้วก็มีความสุขในการทำงานกับองค์กรนะครับแล้วมันก็ทำให้ประสิทธิภาพ เขาสามารถทำกับองค์กรได้อย่างเต็มที่อันนี้คือสิ่งที่เรา เห็นแล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมา
ครับผมก็คือเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเด็กเนี่ยในช่วง1-3ปีแรกเนี่ยเป็นช่วงที่สำคัญมากเนาะคุณจะต้องมีสายใยครอบครัวนะครับที่สำคัญแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือขาดไม่ได้เลยคือการได้ดื่มนมแม่ไม่ว่าแม่จะอยู่กับคุณแม่หรือไม่อยู่คุณแม่เนี่ยก็ควรจะให้นมแม่เนี่ยไปถึงลูกให้ได้นะครับซึ่งบริษัทก็พยายามจัดสวัสดิการเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อจะช่วยดูแลคนในครอบครัวแล้วถือว่าอันนี้ประสบความสำเร็จแค่ไหนครับกับการทำตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ คือเราต้องบอกว่าเราโชคดีฮะที่มีพนักงานเป็นผู้หญิงซะเยอะ
อืม
แล้วทำให้เราเรียนรู้ว่าการจัดสวัสดิการเนี่ยบางที ต้องเขาเรียกต้องดูบริบท ขององค์กรด้วย
อืม ครับ
นะครับว่าบริบทขององค์กร พนักงานมีบริบทแต่ละคนอย่างไร นะครับดังนั้นการทำห้องนมแม่เนี่ยมันไม่ได้ทำเพื่อตัวพนักงานเอง
อืม
แต่มันทำให้สังคม ครอบครัวซึ่งถือเป็นสังคมที่สำคัญที่สุด
ครับ
นะครับในการสร้างเศรษฐกิจและความมั่นคงของประเทศ นะครับฉะนั้นการที่เราดูแลพนักงานดูแลลูกพนักงาน นะครับมันทำให้เรารู้สึกว่า เราดูแลสังคม
อืม
รอบนอกไปด้วยแล้วก็พนักงานก็
ครับ
มีความสุขในการทำงานอยู่กับเรานะครับแล้วก็ ทำให้ เราเป็นองค์กรที่ได้ รับความชื่นชม จากหน่วยงานภายนอกได้รับความชื่นชมจากพนักงานเอง
อืม ครับ
ที่ดูแลตัวพนักงานได้อย่าง ดีนะครับ จากสิ่งที่เราพยายามบริหารสวัสดิการหรือออกแบบสวัสดิการให้สอดคล้องกับตัว บริบทของพนักงานที่มีอยู่ในองค์กร
อืม
ครับและสิ่งสำคัญก็คือว่าสิ่งที่เราภูมิใจที่สุดก็คือ เราได้ทำ บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยทำเช่นการส่งนมกลับบ้าน
อืมครับ
ซึ่งเราก็ไม่เคยรู้เลยว่ามันง่ายแสนจะง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรแค่บีบเก็บน้ำนมแช่ฟิตใส่กล่องโฟม
ครับ
โดยที่ไม่ต้องมีน้ำแข็งแต่วิธีการแพ็คก็ต้องหนาแน่นนิดหนึ่งใช้หนังสือพิมพ์ก็ได้
ครับ
ส่งไปกลับบ้าน18ชั่วโมงไปถึงไม่ละลาย นะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้และค้นพบใหม่ก็คือว่าการส่งนมกลับบ้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับก็คือแค่
อืม
เก็บน้ำนมจากที่ทำงานนะครับสักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยฮะเก็บอาทิตย์หนึ่งแล้วก็แพ็คแช่แข็งไว้แล้วก็แพ็คใส่กล่องโฟมนะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์ปิดโดยที่ไม่ต้องมีน้ำแข็งนะครับ18ชั่วโมงเนี่ยไกลสุดหาดใหญ่นครพนมอย่างเงี้ยไปถึงน้ำแข็งก็น้ำนมก็ไม่ละลาย
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เอามา ตั้งไว้นะครับกับน้ำอุ่นก็ได้หรือตั้งไว้กับ อุณหภูมิห้องก็ได้
ครับ
นะครับแล้วก็เทใส่ขวดนมให้ลูกได้ดื่มนะครับ
อืม
ซึ่ง เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่จริงๆแล้วเราไม่เคยรู้เลยนะครับแต่แล้วมันก็ง่ายมากที่จะทำให้พนักงาน สามารถเลี้ยงลูกได้ตัวเองโดยที่ตัวเองไม่ต้องเดินทางกลับต่างจังหวัดหรือ
อืม
ต้องลาออกจากงานอะไรพวกนี้นะครับทำให้เราก็เสียสูญเสียบุคลากรนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันทำให้สถาบันครอบครัวคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ของพนักงานเนี่ยได้เลี้ยงหลานด้วย
อืม
นะครับด้วยนมของลูกของลูกตัวเอง
ครับ
อย่างนี้นะครับมันก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์เชิงซ้อนเนาะ
ครับ
หรือประโยชน์เชิงซ้อนให้กับครอบครัวที่มีความแน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้จากการทำเรื่องนี้เหมือนกัน
ครับผมแล้วที่จะจัดการขนส่งเนี่ยเราต้องติดต่อประสานงานอะไรกับใครบ้างครับ
อ๋อก็ง่ายๆครับ รถขนส่งสาธารณะรถบัสประจำทางเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวนี้ยิ่งสบายมีรถตู้ด้วยนะครับแล้วก็
อา ครับ
มีเรื่องของการส่ง Delivery หลายๆที่ก็สามารถที่จะ รับส่งได้แล้วก็ติดต่อเข้ามารับที่บริษัทเลยลักษณะนี้
ครับ อืม
พนักงานก็ทำงานง่ายนะครับแล้วก็ทีมงานเราก็ให้ความ
ครับ
support อย่างดีนะครับอย่างที่บริษัทไทยซัมมิท ฮาร์เนสเนี่ยนะครับ ในห้องนมแม่เนี่ยเรามีให้ทุกอย่าง นะครับมาแต่ตัวกับเต้านมอย่างเดียวกับความรู้ที่เราจะป้อนให้
อืม ครับ
นะครับในการเก็บดูแลความสะอาดในลักษณะนี้นะครับแต่องค์กรเล็กๆก็ไม่ต้องมีห้องขนาดใหญ่ของไทยซัมมิท ฮาร์เนสนะครับแค่มีมุมเล็กๆให้เขาให้พนักงานที่ใช่พอแล้วฮะประมาณหรือโต๊ะก็ได้นั่งอยู่กับโต๊ะแต่ว่ามีวิธีการหน่อยเช่นเอาผ้าคลุมมีเครื่อง
หามุมเล็กๆให้อา อืม
ดูดนมจากเต้าเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ขวดไว้แล้วก็มีตู้เย็นที่เขาแช่ไว้อย่างนี้ก็พอแล้วนะครับฉะนั้น ในการทำเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับครอบครัวนะครับในมิติ วงกว้างทั้งคุณตาคุณยายได้เลี้ยงหลานจากนมของลูกของลูกตัวเองแม่ก็ได้นมจากเต้าของตัวเองไปให้ลูกนะครับ
อืม
มันเกิดสายใยความผูกพันมากกว่าสิ่งที่เราคิดครับ
ครับอืมครับผมก็ฟังดูแล้วเนี่ยผลลัพธ์ก็น่าจะเป็นในเชิงบวก
เราค่อนข้างจะ องค์กรเราค่อนข้างจะดีใจ
ครับ
ที่ทำเรื่องนี้แล้วพนักงานมีความสุข
อืม
พนักงานเราได้ลูกพนักงานเราได้
ครับ
คุณตาคุณยายก็มีความสุขในการเลี้ยงหลานผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เราบริหารจัดการแล้วเราก็
อืม
คุ้มค่ากับการที่จะทำในเรื่องนี้ครับ
อืมแล้วมีผลไหมครับกับการที่พนักงานขาดลามาสายหรือว่าลาออก
โอ้อันนี้สะท้อนเห็นชัดเจนมากครับขององค์กรของผมเนี่ยนะครับสถิติการ turnover อยู่ที่ 0.62% ถือว่าต่ำมาก
อืม อืมครับ
นะครับแล้วก็การขาดลามาสายอยู่ที่ 1.5% กว่าๆจากพนักงาน 2,000 คน
อืม ครับ
ก็ถือว่าต่ำมากเหมือนกัน
ถือว่าน้อยมากครับ
นะครับฉะนั้นแน่นอนครับว่าประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยมันเกิดขึ้นกับองค์กรแน่นอนนะครับทางด้านคุณภาพการควบคุมต้นทุนในเรื่องความปลอดภัยและก็ดูแลสิ่งแวดล้อมที่องค์กรต้องทำอยู่แล้ว
อืม อืม
ได้จากการที่พนักงาน ไม่ต้องมีความกังวลอะไรในเรื่องของการใช้ชีวิตในการที่ต้องเลี้ยงดูลูกนะครับในลักษณะ
อืม ก็คือเขายังได้ทำงานได้อยู่ขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถที่จะส่งนมไปดูแลลูกที่อยู่ห่างไกลได้อาจจะอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดไม่ว่าจะไปเรียกว่าสุดขอบประเทศไทยก็ไปได้ถึง
ใช่ ใช่ ใช่ครับครับผม
อาครับผมแล้วก็ทางองค์กรเนี่ยก็ happy เพราะพนักงานเนี่ยก็สามารถที่จะโฟกัสกับเรื่องงานได้เต็มที่ขณะเดียวกันก็มีเวลาที่จะไปดูแล
โอ้
ลูกด้วยในมุมของการให้นมแม่
ใช่ครับแล้วก็พนักงานผมว่าพนักงานก็มีความสุข
นะครับ ครับ
ในการแต่ละครั้งที่เข้าไปเก็บน้ำนมในห้องนมแม่เนี่ยคือเราไม่มีเวลา
อืม
นมคัดเมื่อไหร่เวลาเมื่อไหร่เวลาที่จะต้องมาบีบน้ำนมเมื่อไหร่เข้ามาเลยนะครับ
อืมครับ
แล้วก็เพื่อนร่วมงานก็เข้าไปทำงานแทน
ครับ
เนี่ยมันเกิดมิติสังคมภายใน
อืม
การให้เอื้ออาทรต่อกันด้วยในลักษณะนี้นะครับผมว่า
ครับ อืม
ภาพรวมผมคิดว่าโอเคกับสิ่งที่เราทำให้กับครอบครัวพนักงานและตัวพนักงานเอง
อืม มีความท้าทายอะไรบ้างไหมครับเพราะว่าสิ่งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ใหม่เนาะกับการที่บริษัทจะแบบให้เวลาในการทำงานอะไปปั๊มนมลูกซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับงานโดยตรงนะครับมีความท้าทายมี อะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
ความท้าทายแรกเลยนะฮะคือประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า เราต้อง ทำความเข้าใจกับพนักงาน ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ให้เห็นความสำคัญกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่
อืม
ผมคิดว่าพื้นฐานตรงนี้เนี่ยจากประสบการณ์ที่ทำเนี่ยเดิมพนักงานไม่ได้สนใจ
อืม
คือพนักงานหญิงไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้ก็เลยไม่ได้ให้ความสำคัญในการที่จะเอานมตัวเองไปเลี้ยงลูกก็ส่วนใหญ่ก็ไปซื้อกับนมผงลักษณะนี้ซึ่ง
อืม ครับ
นมแม่เนี่ยมันมีภูมิต้านทานมากกว่านมผงหลายเท่ามาก
อืม
นะฉะนั้นเนี่ยมิติเนี่ยคือทำอย่างไรให้เปลี่ยนแนวความคิดในการที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมตัวเอง นะครับซึ่งเราก็ทำให้หมดฮะทั้งการสอนนะครับอย่างผู้ชายเราที่เป็นคุณพ่อเนี่ยก็สอนสามารถสอนให้ผู้หญิงเก็บน้ำนมได้ใช่ครับเก็บน้ำนมได้สอนผู้หญิงให้สามารถบีบน้ำนมได้
อืม สอนคุณพ่อด้วย อ๋อ ครับ
นะครับเพราะว่าเรามองว่า สถาบันครอบครัวไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวที่ต้องเลี้ยงลูก
อืมครับ
คุณพ่อเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการที่จะให้กำลังใจคุณแม่ในขณะที่ให้นมในขณะที่มีลูกอ่อนอยู่
อืม
ในขณะนี้นะครับฉะนั้นผมว่าการหล่อหลอมให้ผู้ชายมีความรู้ในการที่จะ เลี้ยงดูลูกด้วยนมภรรยาตัวเองนะครับมันก็จะเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ให้เกื้อหนุนการทำให้สถาบันครอบครัวหรือลูกเขาเนี่ยเติบโตได้อย่างมีคุณภาพนะครับ
อืมครับผมก็ถือว่าก็เรียกว่ามีความท้าทายในเรื่องของการให้ความรู้ของคนเพราะคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องมุมนมแม่เรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยง ลูกด้วยนมแม่นะครับผมก็เป็นการให้ความรู้ในเดียวกันเนี่ยก็คือทางคุณพ่อก็สามารถมีส่วนในการที่จะเข้าไปช่วยบริหารจัดการได้ทีนี้ถามนิดหนึ่งว่า
ครับ
นอกจากเรื่องเกี่ยวกับมุมนมแม่แล้วเนี่ยมีเรื่องอะไรอีกบ้างที่ทางบริษัทเนี่ยได้พยายามทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อสนับสนุนนโยบายที่เป็นมิตรกับครอบครัวครับ
สิ่งที่เรามีก็คืออีกตัวหนึ่งก็ เป็นเรื่องของทุนการศึกษา
ทุนการศึกษา
ใช่ฮะเรามีทุนการศึกษา
ครับผม
เป็นเรียกว่าเป็นมูลที่ ไทยสมิธนะครับซึ่งให้กับทุนการศึกษาพนักงานทุกปีนะครับทั่วทั้งหมดที่เป็นลูกพนักงาน
อาครับ อืม ครับ
นะครับหรือลูกบุคลากรเราเนี่ยนะครับก็ ในกลุ่มไทยสมิธเลย นะครับปีหนึ่งก็หลายพันทุนเหมือนกันนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เรามองว่าตั้งแต่ประถมนะยันปริญญาตรีนะครับตามลำดับขึ้นไปนะครับซึ่งเรามองว่าเราทำอะไร
ครับ อ๋อถึงปริญญาตรีเลยครับ
ได้เพื่อครอบครัวเนี่ยหรือแบ่งเบาภาระให้กับบุคลากรของเราเนี่ย
อืม
ได้เนี่ยเราก็จะทำโดยการบริหารสวัสดิการของเรานะครับฉะนั้นเราก็จะให้ทุนการศึกษาพนักงานเป็นประจำทุกปี นะครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งที่เราทำมาแล้วก็ประมาณ7ปีก็คือในเรื่องของการเปิดคลินิกทันตกรรม
อืม
นะครับคลินิกทันตกรรมเนี่ย พนักงานเนี่ย โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะทำงานอยู่กับเราจันทร์ถึงศุกร์บางทีเสาร์อาทิตย์ด้วย
ครับ
บางทีมี OT ถึง 4 ทุ่มด้วยในลักษณะนี้
แทบไม่มีเวลาหยุดเลย
แทบไม่มีเวลาดูแลตัวเองใช่ฉะนั้นเราจะทำอย่างไรถึงให้พนักงานได้สามารถที่จะ
ไปไหนก็ไปไม่ได้
หรือเราจะสามารถดูแลพนักงานของเราได้อย่างเต็มที่ก็เลยติดต่อมาเปิดคลินิกทันตกรรมในโรงงานนะครับในโรงงานของเราแล้วเราก็ให้สิทธิ์พนักงาน
อืม
ครอบครัวพนักงานสามารถเข้ามาใช้ได้ด้วย
พอครอบครัวก็มาใช้บริการได้
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเรามีค่าสวัสดิการของพนักงานเนี่ยเรารวมสวัสดิการของครอบครัวด้วยค่ารักษาพยาบาลอะไรพวกนี้นะครับ
อืม ครับ
ฉะนั้นครอบครัวก็สามารถที่จะมาใช้นะครับห้องทันตกรรมของเราได้
อืม
เราก็พยายามที่ทำอะไรก็ได้ให้พนักงานได้รับประโยชน์แล้วสะท้อนถึงกับครอบครัวของเขาด้วย
ครับโอเคก็คือจากเริ่มที่จากมุมนมแม่เนาะมีให้มีเรื่องทุนการศึกษา
ครับ
มีคลินิกทันตกรรมที่ให้ครอบครัวมาใช้ได้
ครับ
ถือว่าเยอะมากแล้วมีสิทธิ์อะไรอีกไหมฮะที่พยายามทำหรือกำลังวางแผนว่าจะทำฮะ
สิ่งที่เราทำมาณปัจจุบันก่อนนะฮะก็คืออีกตัวนึงคือการตรวจมะเร็ง ปากมดลูกมะเร็งเต้านมซึ่งตรงนี้
อ่า อ่าคุณแม่เนาะ
เดิมเนี่ยเราไม่คิดเหมือนกันเหมือนกับนมแม่เลยฮะเพราะว่าเราเป็นนักบริหารทรัพยากรมนุษย์ที่เป็นผู้ชายก็จะเข้าใจผู้หญิงน้อยหน่อย
ครับ ครับอ่า ครับ
นะแต่ทำไมทำมาเนี่ยเราก็เข้าใจว่า เราไปอ่าน สถิติต่างๆหรือการเสียชีวิตของผู้หญิงเนี่ยเกิดจากมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเต้านม
ปรับมนุษย์ ก็ถือว่าเป็นตัวต้นๆเลยครับ
ใช่เราก็เลยเราน่าจะจัดสวัสดิการเรื่องแบบนี้
อืม
นะครับโดยที่เรามีงบประมาณในการที่จะรักษาพยาบาล แต่ทำไมเราไม่ดูแลเชิงป้องกันบ้าง
อ่าครับ
เราก็เลยจัดให้มีการตรวจมะเร็งปากมดลูกนะครับประมาณ 5,000 กว่าเคสหลายปีที่ผ่านมาเราพบว่าพนักงานเป็นมะเร็งเลย4คน
ครับ อืม
และโชคดีครับที่พนักงานที่เป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ย นะครับเข้าไปรักษาที่ศูนย์มะเร็งแห่งชาติจังหวัดชลบุรี
ครับ
นะครับจนปัจจุบันก็หายเราชื่อได้เป็น10
อืม
ปีแล้ว
ครับ
สิ่งที่เราไปเยี่ยมเวลาที่เขาตัดมะเร็งปากมดลูก เราไปเยี่ยมพนักงานเราเจอใครไหมครับเจอลูกชายลูกสาวเจอคุณแม่คุณตาคุณยาย
อืม
อยู่ที่เฝ้าไข้อยู่
ครับ
เราไปเห็นปุ๊บเราก็โอ้ยเราไม่ได้แค่ช่วยพนักงานอย่างเดียวแล้วนะ
อืม
แต่กำลังช่วยครอบครัวเขาเพราะเขาคือ
ครับ
กำลังสำคัญในการหาเลี้ยงครอบครัว
ครับ
ถ้าไม่มีโครงการตรวจมะเร็งปากมดลูกเขาคงไม่เจอหรอกครับว่าเขาเป็นมะเร็ง
อืม
ฉะนั้นถ้าก็ช่วยชีวิตเขาแล้วก็ช่วยครอบครัวเขาด้วยเพื่อสิ่งที่มันสะท้อนถึงว่าเอ้ยนี่คือการดูแลการดีไซน์
ครอบครัวเขาด้วย
สวัสดิการให้สอดคล้องกับบริบทของพนักงานในองค์กรจริงๆนะครับ
ครับนี่คือมองตั้งแต่ตัวพนักงานยาวไปถึงครอบครัวเลยครับผม
ใช่ครับผม
ถามนิดนึงเสน่ห์อันหนึ่งของที่ทำงานที่ไทยซัมมิทฮาร์เนสเนี่ยก็คือเรื่องของการออกแบบสวัสดิการเนาะซึ่งสังเกตว่าหลายๆสวัสดิการเนี่ยออกมาแล้วน่าสนใจมากแล้วก็รู้สึกว่ามันได้ใจของคนทำงานอยากจะได้แล้วก็ได้ยินมาว่าที่ทางนี้เนี่ยก็มีทางสหภาพแรงงานเนี่ยเข้ามาร่วมออกแบบด้วยพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมว่า
ครับ
ตรงนี้เข้ามาได้ไงปกติสหภาพแรงงานเนี่ยเขาไม่มาทำเรื่องนี้เขาจะทำเรื่องอื่นนะเกี่ยวกับเรื่องค่าแรงค่าโบนัสแต่คราวนี้เขามาทำเรื่องสวัสดิการเรา
ครับ
engage เขาก็มาทำตรงนี้ได้ยังไงครับ
คืออันนี้ผมต้องบอกตัวผมต้องให้เครดิตสสสนะ
ครับ
ในการที่จะ เรื่องขององค์กรสุขภาวะ
ครับ
นะครับเราทำตัว Happy Workplace เนี่ยมันมีเรื่องของ Happy 8 ประการ นะครับ เดิมเราก็ฝ่ายบุคคลก็ออกแบบเอง
อืม
ซึ่งสุดท้ายทำไปทำมามันก็เหนื่อยเปล่าเอางบประมาณบริษัทไปละลายแม่น้ำโดยที่เราแบบสวัสดิการไม่ได้สนองตอบความต้องการของพนักงานเลยหรือไม่สนองตอบคุณภาพชีวิตของพนักงานเลย
ครับ
นะครับเราก็เลยมามองว่าเอ๊ะมันจะทำอย่างไร นะครับ สหภาพแรงงานของเราเนี่ยแน่นอนว่าการขอสวัสดิการหรือข้อเรียกร้องแต่ละปีเนี่ยมีเรื่องสำคัญคือโบนัสกับการปรับค่าจ้าง
ครับ
เราก็เอ๊ะทำยังไงถึงให้ สวัสดิการสหภาพแรงงานมีส่วนร่วมในการออกแบบคุณภาพชีวิตของ สมาชิกเขา
ครับ
นะครับก็เป็นที่มาที่แบบว่าเชิญสหภาพแรงงานมานั่งคุยกัน
อืม
ก็เกิดไอเดียหลายๆเรื่องนะครับที่สหภาพแรงงานเขาได้นำเสนอ
อืม
นะฮะอย่างเช่นในเรื่องของการเบิกค่ารักษาพยาบาลที่เป็นการตรวจมะเร็งปากมดลูกเดิมเนี่ยเป็นการตรวจฟรีจากภาครัฐ
อืม ครับ
แต่ตอนหลังเนี่ยนะครับ ภาครัฐก็ หมดโปรโมชั่นโครงการรณรงค์ นะครับ
อืม
ก็พยายามต้องจ่ายตังค์ จ่ายเงินเองก็อ้าวงั้นก็ไม่เป็นไรก็เปลี่ยนจากสวัสดิการค่าสถาบันเป็น ค่าตรวจมะเร็งปากมดลูกเชิงป้องกันซะ
อืม
นี่สิ่งนี้ก็ได้จากสหภาพแรงงาน
อืม
ฉะนั้นสหภาพแรงงานเนี่ย มิติหนึ่งโอเคในเรื่องของการ ขอปรับค่าจ้างแล้วก็ขอโบนัสแต่ละปีแต่มิติหนึ่งเนี่ยอยากให้เขาดูแลคุณภาพชีวิตของ สมาชิกเขาด้วยหรือพนักงานในองค์กรเราด้วยฉะนั้นเวลามานั่งคุยกันในการออกแบบการทำแผน พัฒนาคุณภาพชีวิตของพนักงานในแต่ละปีเนี่ยสหภาพแรงงานจะมีส่วนเข้ามาออกแบบแผนในทุกๆปีนะครับซึ่งผมถือว่า
อืม อืม
สหภาพแรงงานเนี่ยเป็นคนที่ใกล้ชิดกับพนักงานมากที่สุดฉะนั้นเขาจะรู้ดีเทล
อืมครับ
รู้ความต้องการของพนักงานมากที่สุดฉะนั้นตัวนี้แหละครับเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถออกแบบ
ครับ
นะครับสวัสดิการที่ ตอบโจทย์คุณภาพชีวิตของพนักงานได้จริงๆนะครับ
ครับผมแล้วก็เป็นความร่วมมือ
ใช่ครับ
อันดีนะครับการเปิดช่องให้สหภาพเนี่ยเข้ามาทำในประเด็นที่เรียกว่าเป็นประโยชน์ในเชิงรุกด้วยกับทางพนักงาน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ครับผมก็จริงก็มีหลายๆเรื่องที่เราฟังเรื่องดีๆมานะครับในวันนี้เนี่ยก็ ผมเชื่อว่าหลายๆหลายๆองค์กรนะก็อาจจะมีความสนใจนะครับในการที่จะนำนโยบายที่เป็นมิตรกับครอบครัวเนี่ยเอาไปใช้เนี่ยอยากจะให้คุณพยัพช่วยแนะนำนิดนึงว่าองค์กรไหนที่อาจจะกำลังสนใจจะทำให้ทำดีเนี่ยอยากจะให้ฝาก คำแนะนำนิดนึงนะครับว่าเราจะแนะนำท่านอย่างไรดีครับ
ครับครับผมเชื่อว่าหลายๆองค์กรก็ทำเรื่องของสวัสดิการที่เป็นมิตรกับครอบครัวแล้วก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับก็
ครับ
แต่อาจจะมีอีกหลายๆองค์กรที่ยัง ไม่ได้ เห็นว่าครอบครัวมีผลกระทบโดยตรงยังไงกับทางอ้อมยังไงกับเดินธุรกิจนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนอย่างนี้ครับว่าในผมเชื่อว่าเราทุกองค์กรต้องการศักยภาพของพนักงานในการทำงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพตามที่องค์กรต้องการ นะครับแต่อย่างที่เขาบอกแหละครับประสิทธิภาพเท่ากับศักยภาพลบด้วยสิ่งรบกวน ฉะนั้นการที่พนักงานมีความกังวลนะครับ วันนี้จะเอานม ที่ไหนให้ลูกกิน จะ
อืม
ลูกจะทานข้าวกลางวันอย่างไรจะเอาค่าเทอมที่ไหนไปจ่าย
อืม อืม
พนักงานมีปัญหาด้านสุขภาพสิ่งเหล่านี้มันบั่นทอน สุขภาวะทางด้านจิตใจ
ครับ
กระทบกับร่างกายนั่นหมายความว่ามันกระทบกับศักยภาพที่เขาจะแสดงออก
อืม
ให้กับองค์กร นะครับเพราะฉะนั้นก็ การที่ทำสวัสดิการแล้ว ออกแบบให้เผื่อถึงครอบครัวด้วยเนี่ยผมคิดว่ามันจะสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคมภายในองค์กร เขาสามารถดูแลตัวเองได้อยู่กับเพื่อนร่วมงานได้
ครับ
อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับสังคมได้อย่างมีความสุข ผมคิดว่าศักยภาพที่เราต้องการเขาจากตัวเขาเขาจะทุ่มเทให้กับเราทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าอยากจะให้ทุกองค์กรนะครับลองออกแบบสวัสดิการที่เรามีอยู่แล้วตามงบประมาณที่เราสามารถจ่ายได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องไปลงทุนอะไร มากหรือเพิ่มเติมนะครับฉะนั้นการออกแบบการดูแล นโยบายที่เป็นมิตรกับครอบครัวเนี่ยสวัสดิการที่เป็นครอบครัวเนี่ยนะครับผมอาจจะ เน้นย้ำเสมอว่าอย่าเริ่มต้นที่งบประมาณ
อืมครับ
ถ้าเราเริ่มต้นที่งบประมาณเราไปต่อไม่ได้
ครับ
แต่เราเริ่มต้นที่ว่าเราจะทำอย่างไรให้พนักงานและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วงบประมาณก็ค่อยมาบริหารสวัสดิการมาบริหารกันตามหลังนะครับตั้งโจทย์ก่อนว่า
อืม ครับ อืม
จะทำไงพนักงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีและครอบครัวอยู่ดีกินดี
ครับ
นะครับจากนั้นเราก็มาดูงบประมาณที่เรามีแล้วก็จัดสรรให้ได้ในลักษณะนี้ผมคิดว่ามันจะทำให้องค์กรเราสามารถที่จะเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีความได้เปรียบในการแข่งขัน พนักงานเราก็จะมีความรักความผูกพันเกิดแรงงานสัมพันธ์ที่ดี
ครับ อืม
ศักยภาพก็ได้กลับมาเต็มๆให้กับองค์กรครับ
ครับผมก็เรียกว่าตั้งโจทย์ก่อนเลยว่าอยากจะเห็นคุณภาพพนักงานดีได้อย่างไรเนาะแล้วเราค่อยมาวางแผนเนาะแล้วก็สำคัญเนี่ยสมการที่คุณพยัพพูดไปเสมอเนาะ
ใช่ ใช่ ประสิทธิภาพ
ประสิทธิภาพเท่ากับศักยภาพลดสิ่งรบกวนซึ่งหนึ่งในสิ่งรบกวนนั้นเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของเขานั่นเองถ้าเราสามารถบริหารจัดการตรงนี้ได้เนี่ยก็ซึ่งอาจจะไม่ได้ใช้เงินเยอะด้วยเนาะใช้การวางแผนที่ดีเนี่ยก็จะช่วยทำให้ประสิทธิภาพขององค์กรเยอะขึ้นได้นะครับผมแล้วอย่างในกรณีที่พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับมุมนมแม่เนี่ยถ้าองค์กรสนใจเนี่ยสามารถติดต่อไปที่หน่วยงานไหนได้บ้างครับ
หน่วยงานแรกเลยถ้าอยากเห็นวิธีการบริหารจัดการที่เป็นรูปธรรมก็ที่บริษัทไทยซัมมิท ฮาร์เนสจำกัดมหาชนเลยครับอยู่ที่แหลมฉบังชลบุรี
ครับผม
แล้วก็อีกสถาบันหนึ่งที่สำคัญก็คือมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยอันนี้มีทั้งองค์ความรู้ทางวิชาการแล้วก็งานวิจัย
อืม
ที่เอาไปใช้ในการที่จะจัดการเรื่องสวัสดิการเหล่านี้นะครับหรืออีกทางหนึ่งก็คือที่สสส.โดยตรง
อ่า
นะครับติดต่อไปได้เลยครับผมคิดว่ามีอะไรหลายอย่างให้เราได้ ออกแบบสวัสดิการให้เหมาะสมกับบริบทขององค์กรของเราครับ
ครับผมได้ครับก็วันนี้ก็ได้เรียนรู้อะไรกันเยอะเลยนะครับกับการที่จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับสวัสดิการในครอบครัวนะครับแบบให้ที่จะมีผลต่อคนวัยทำงานนะครับผมให้มีศักยภาพที่ดีนะครับผมก็ในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับท่านคุณพยัพที่มาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการครอบครัวนะครับสวัสดิการที่เป็นมิตรกับครอบครัวนะครับแล้วก็เชื่อว่าเราก็คงมีโอกาสได้ไปศึกษาดูงานที่ทางกับทางบริษัทด้วย
ด้วยความยินดีครับท่านผอ.ครับ
นะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับท่านผอ.ครับ
กลับมาพบกันใหม่นะครับในรายการ Wellbeing Wisdom Talk นะครับใน episode ต่อไปได้นะครับผมซึ่งก็จะเป็นรายการที่จะนำเรื่องเกี่ยวกับสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเสริมสุขภาพและการยกระดับคุณภาพชีวิตครับ